I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work.
นะครับสักครู่ครับเราเพื่อนไม่ค้าง
เหมือนจะมีเพื่อนหลุดไปคันนึง
มีเพื่อนหลุดไปคัน
อย่าก่อเหตุแถวนี้นะครับ
มีเพื่อนหลุดเหรอ ใครหลุดสองเหรอ
หลุดคันนึงอ่ะ
ไม่รู้มันมีคันขับแยกไปทางหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
นี่ไอ้จอนออกมาแล้วจอนออกมาแล้ว
ไปไปขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นคันพี่เต้าเลยเอ้ยขึ้นคันเต้าเลยพี่จอน
พี่เจมาแล้วพี่เจ
เพื่อนออกมาแล้วใจเย็นพี่บัตเตอร์อยู่ไหนบัตเตอร์อยู่ในนี้เปล่า
ขึ้นได้ป่ะพี่ขึ้นได้เปล่าขึ้นได้ขึ้นคันนี้
ไม่เอารถออกไปก่อน
ขึ้นรถตีขึ้นรถตีขึ้นรถตีเลยขึ้นรถตีเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
มึงขึ้นรถตีดิขึ้นรถตีขึ้นรถตีพี่จอน
ขึ้นมา
เขาอยู่ขวามือนะ
ไปเลยมองไม่เห็นเลย
เราต้องไปสักทาง
มันอยู่ขวามันอยู่ขวามันอยู่ขวา
คือถ้าเกิด
กันว่าไงพี่
ตรงเลี้ยวขวาไปมันทางบูนนะเว้ย
โห
ต้องเล่นหน้าแลนแดงอ่ะ
เอ้ยมันหลุดตัวนึงข้างหน้าเห็นปะ
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่เอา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 
หน้าแลนแดงมึงฟังกูเพื่อนบอกว่ารวมหน้าแลนแดงนะ
ไปไปไปดิไปดินำไปดิ
หน้าแลนแดง
หน้าแลนแดงไป
กูนำเลยแล้วกันไหวป่ะพี่ เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
โห
ยิงล้อม
เยอะ
ชาติ้งเลยนะชาติ้งเลยนะ
เอาเลยเปล่า
เนินเป็นเนินเป็นเนินมึงวนออกซ้ายมาวนซ้ายมาวนซ้าย
วนซ้ายวนซ้ายวนซ้าย
วนซ้ายมาวนซ้ายมา
ไอ้เหี้ยแม่งเยอะชิบหาย
เหี้ยแม่งจัด
เนินเนินยังเป็นเนินดอกลากลากลากไปถอยเนินดอกมาลากไปถอยเนินเราซอยลุงอ่ะต้องเล่นซอยลุงเว้ยพี่ไม่งั้นมันลากไปตรงเนิน
เราทะลุไปฝั่งนู้นแล้วลงไปหาเขา
ขับฝ่าไปเลยเหรอ
ชนไปฝั่งนู้นแล้วลงมาหาเขาดีกว่า
แล้วลง
ข้ามไปเลยทะลุข้ามไป
ชนเลย
เดี๋ยวเปิดให้เปิดให้ ไปแล้ว
ข้ามไปทีอาข้ามไปตรงที่จอด
ไปแล้วจ้า
บัมไป ไม่ชนนะทอก รถถังข้างชนเลย
รอก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งชน
กลับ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 
ไปกลับไปหาเพื่อนกัน
ดูไม่ออก
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าซ้าย
กูหล่นนะกูหล่นนะ
เพื่อนหล่นเพื่อนหล่นเพื่อนหล่น
กูหล่น
รถสี่หล่นรถสี่หล่นรถสี่หล่น
แดงมาดูผมแดง
แดงแดง คือแล้วคือแล้ว
ไปไหนไปไหนไปไหน
บีจีถอยบีจีถอย
ตรงกลางตรงกลางไปตรงกลาง
บีจีถอยบีจีถอยบีจีไม่ไหวครับ
ตกน้ำมันร่วงมันร่วง
ลงมา
ไปเลยนะพี่
ฟ้าสีสีให้หมด
ขับไปขับไป
เราล่วง
มีเพื่อนเดี๋ยวข้างบนอ่ะมีเพื่อนเดี๋ยวข้างบน
เนี่ยมึงเก็บตัวช้ามาก่อนดิ ลงเลยลงเลย
สี่รวมแล้วสี่
มึงลงดิมึงลงดิ
ไอ้เหี้ย
อากาดันมารถสี่
ดันไปดัน
แดงจอกูแดงเถื่อไปหมด
มึงดันไปบีจีดันไปบีจีดันไปบีจีบีจีดันไปบีจีบีจีดันไปบีจีดันดันไปบีจีบีจีดันไปบีจีบีจีดันบีจีดันบีจีดันครับบีจี
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
บีจีดันบีจีดันเฮ้ยบีจีดันดิเฮีย
ดันไปดันไปดันไป
ดันไป
แล้วไหวเขา
ล้มกูล้มกูล้มกูล้มดันไปดันไปเฮ้ยมึงออกไปอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะถอยมาไอ้จ้าถอยมาน้อง
เท่าไหร่เหี้ย
โอ้โหเหี้ยมันอะไรวะว้าจัดเลยอ่ะ
หน่อยบีจีเพื่อนหน่อย
ไม่ต้องขึ้นรถ ขึ้นรถเตะขา
โอ้ยควาย
ใช่แม่งว้าจัดเลยเมื่อกี้
เกินศพมันมามึงเกินศพมันมานากามึงอย่าหูดาบเกินศพมันมา
เอาดิเอาดิมันอุ้มเพื่อนเราอ่ะมันอุ้มเพื่อนเราไปมันอุ้มเพื่อนเราไป
เฮ้ยครับสวยสวยสวย
โอ้ยโอ้ยชนโอ้ยโอ้ยโดน
ดันครับนากานากาดันครับ
พี่โมพี่โมช่วยต่อเลยพี่บ่นเฮีย
โง่เลยมึงบ่นเฮียอะไร
เฮียอะไรอ่ะ
มึงก็มาดิควาย
ก็มาดิควาย
ก็มาดิ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังมันอยู่หลังมันอยู่หลัง
ไม่ยิงกู
บีจีไม่ไหวชนชนชนไอ้เหี้ยปากดีนะเหี้ยมาดิเหี้ยโง่
เซ็ตหยอเลยครับเซ็ตหยอเลยครับเซ็ตหยอเลยครับคนนี้คนนี้
บีจีบีจี
หน่อยดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โง่ไอ้เหี้ย
บังไม่ทันนี่เหี้ยโอ้โหดับไปหมดเลย
บีจีโง่มาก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 บีจีไม่มีสมองเลยบีจีโง่มากครับบีจีไม่ไหวครับโง่จัดไอ้เหี้ย
เฮ้ยดันมาหน่อยนะกาดันมา
ชุบยังชุบยังชุบยังบีจีไม่ไหวครับบีจีไม่ไหว
โอ้ย
บีจีมีตัวตุ่นไปแก๊งสไตล์หรือเปล่าครับเนี่ยอยู่ในหลุมน่ะ
พี่ชุบเลยพี่ชุบเลยเดี๋ยวผมกันให้
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงกูโฟกัสกูพี่ดิฟพี่ดิฟ
มึงหลอกไอ้เหี้ย
มันโง่ไงแล้วมันแค้นอ่ะแค้นเฮียอะไร
ที่ไหนอ่ะ
โอ้ยเหี้ยตำรวจ
เลยเลยไม่ต้องอุ้มแล้ว
ไหนล่ะไอ้เหี้ย
เอาดิ
บีจีฟังพี่ดิบีจีไม่ไหว
เฮ้ยดันมาดิดันมา
มึงเว้ยมัน
ส่งเสียงดิไอ้เหี้ยแทงกันเองโง่จัดไอ้เหี้ยควาย
โอ้โห
เฮ้ยจะชนคนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่
บีจีพี่บอยถอยเราไม่ไหวบีจีเราไม่ไหว
เราไม่ไหวแล้ว
ร้องเฉยร้องเฉยเราไม่ไหวเราถอยครับเราถอย
ตายเฮีย
เราถอยเราถอยเราไม่ไหวบีจีเราถอยบีจีถอยบีจีเราไม่ไหว
โอ้โหใจเย็นใจเย็น
โดนกูไปอีกหนึ่ง
โอ้โหเหี้ย
เอา
เราไม่ไหวแล้วบีจีเราขึ้นรถบีจีเราไม่ไหวแล้วบีจีเราไม่ไหวแล้วขึ้นรถ
ชนกูดับเลย
จะเกา
ก็โง่เสือกจากแค้น โอ้ยไล่สู่เกิดว่ะเรา
โอ้ยเฮียแม่งชนแบบ
ติงตังนี่ก่อนนะมาเอาคืน
บีจีไม่เหลือกลับบ้านแล้วว่า
รีบปล้นทำไมจะรีบปล้นทำไมฮัลโหลฮัลโหล
ไม่เป็นไร โอ้ยตำรวจรอเราเต็มเลยพี่
โอ้ย
อย่าปล้นอย่าปล้นว่าอะไรบอกว่าอย่าปล้น
ไม่ได้
ไล่ไล่หมดไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
ใครมีวอวะ
พี่เอาศพมาขึ้น
เดี๋ยวค่อยปล้นเดี๋ยวค่อยปล้นเดี๋ยวค่อยปล้นแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยปล้นเดี๋ยวค่อยปล้นเดี๋ยวค่อยปล้น
มึงรอพี่แดนก่อนดิรอพี่แดนดิ
A few minutes later.
ปล่อยไป ผมว่าพวกเราน่าโดนอุ้มหลายคนอยู่คนที่มีวอล จากทรงนะ
พนม
ว่าไงครับ
เองชื่ออะไรอะ
ชื่อล้อต๊อกครับผม
ฮะ
ล้อต๊อกอะ
ล้อต๊อก
ใช่ใช่ครับใช่ครับ เฮ้ยขอบคุณครับโอ้ยขับโคตรเก่งเลยพี่
สู้ๆเป็นกำลังใจให้
เฮ้ยยินดีครับเล่นด้วยกันสนุกสนุกครับชิวๆเลย
ครับจะตายใกล้ขาดแล้วข้ารู้ ไกลยังอ่ะ
โอ้ยใกล้แล้วครับรอเลยคามืออยู่แล้ว
รุ่นนี้
เก่งจริงเก่งจริงยอมรับเลยครับ
ครับครับขอบคุณครับ ตำรวจผ่านไป 3-4 รอบแล้วนะประเด็นแต่ไม่เปิดหวอไงประเด็น
ต่อหน้าต่อตาไง บายครับ
ครับเจอกันครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
ครับผม
บ๊ายบายครับ ไปแล้วจ้า สเก็ตบอร์ดกูหายเนี่ย capture หน้าจอไว้ก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเป็นบูปินอะไรหายคะ
เป็น dagger ครับ dagger นี่ไงตัวตึงกูอยู่นี่ไงถึงว่าไอ้เหี้ยกูไม่รอดเพราะอะไรไอ้ทีมมันโดนไปด้วยไงไอ้ทีมไม่โดน
ถัดไปได้เลยค่ะ บุ๊กปิ้นอะไรหายคะ
ฮัลโหล
ค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้
มีดเป็นมีดอะไรคะ
มีดM9 ค่ะ
ค่ะ M9 ค่ะรบกวนโชว์บัตรประชาชนด้วยค่ะ
ผู้ปิ้นอะไรหายคะ
เคสมีปัญหาครับ
เคสยังไง
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.